มันได้อยู่ ต้นนั้นนะ
มันต้องผ่า มันต้องเอาเหล็กสแลนบ่ อุ๊ย โทษครับ เออ ติงอยู่ ติงอยู่
แต่คือว่ามือจกลงหั่นนี่แก จกลงบ่
งัดบ่ได้ มันงัดตัวนั้นน่ะ เชือก เชือกผูกดึงกันนำ เชือก
ให้งัดไปกัน
เออ เอาเชือก เออ เอาตัวนั้น
สิขาด ที่สอดอย่างเดียว
เชือก
เชือกดึงเครื่องข่อยได้นี่
เออ
ก็อย่าว่าเครื่องเขาเว้ย
เกี่ยว
เอ้ บ่ทันได้มัดอยู่ บ่ทันได้มัดอยู่ ก็คุ้มสอดเอา สอดเอาอยู่ จะให้มัดคนนี้เห็น
เพิ่นอันเพิ่นสิมาไข้ในยามมื้อแลง
อ๋อ
แต่ว่าไปตรวจไขมัน ไปตรวจเบาหวาน เมียเพิ่นซื้ออันยาแก้ไอนำร้านขายยาไปกิน เบาหวานขึ้นอีก
อ๋อ เพิ่นบ่ฟ้าวไปหาหมอ
ขาด ใช่ ขาด
เป็นจังได๋เนาะ บัดแก่ตัวข่อย
เด้อ ไปกันเด้อ
โอ้ย ผู้วงวงอยู่ครับพี่ มีผู้วงวงอยู่
เอาอันยังจีบกันมานะครับ
เดี๋ยว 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 เอาอันนี้ออกก่อนนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เด็กยังมีอยู่เด็ก
นี่มันตกลงไปกองขึ้นมา
โอ้ย เดี๋ยวก่อน
นี่ยังกูหามเลย ตกใจเบิด ใครตัวบ่ว่างกันใส่
บ่ต้องหาแต่เป็นตะขอ ใครอยู่มีตุ๊กตา
ขึ้น ขึ้น แต่ว่าต้องเอาไปเป่าเด้อ ก่อนมันสิเป็นอย่างอื่น
ขอบคุณนะครับ
เสร็จก่อน ไปเปลี่ยนใหม่เบิดนี่
ถอดเสื้อเขาเสร็จ มาเว้าสู่กัน
น้ำ สลัดน้ำออกก่อน สลัดน้ำออก
ลบเด้อ
ก็นั่นเด้ อันนั้นเชือก ค่อยโจรมา เดี๋ยวมันก็ปีนตกตกลงผลเอาขึ้น